นี่หนูจะมาร้องเพลงเรามีแครอทค่ะ
โอเค ไปฟังกันเลย
นี่หนูจะมาร้องเพลงเรามีแครอทค่ะ
โอเค ไปฟังกันเลย เรามีแครอทนะ
แม่เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีเรามีเมล็ดนะ
ขอเลือกมะละหน่อย
เรียกเรา ใจทำไม
ทำไมล่ะ
ฮะถ้าเจอหันมาละเราหน่อย
หันมาละเราหน่อย
ให้จังปิ่น
เอาน้องร้องผิดหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปแม่เริ่มก่อนโอเคไหม
หนูเริ่มก่อน เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามี
มะละนะ
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะละหน่อย
เรามีมะ
เลือกแล้ว
ช่วยเป็นพีมาละให้หน่อย
ทำไมล่ะ
ฮะ
อยากให้เธอหันมาละเราหน่อย หันมาละเราหน่อย
ปิ้ง ทำไมทำแบบนี้
ทำแบบนี้
เรามีเรามี
พอแล้วไหม
ไม่เอา
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไม่ยังไม่ร้อง
โอเค
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีเมล็ด
คะน้า
คะน้า
คะน้านะ
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
เรามีมะละนะ
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะละหน่อย เลือกแล้วช่วยวางมะละที่เดิม
ได้ไหม
ทำไมล่ะ เลือกแล้วช่วยเป็นทิศ
มะละให้หน่อย
ทำไมล่ะพออยากให้เธอหันมาละเราหน่อย หันมาละเราหน่อย ปิ้ง
ไม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ยังไม่เอา
อย่าลืมกด
ไม่ยังไม่ ยังไม่ลองเลย
หนูจะร้องเพลงอะไรอีกคะ
เพลง มีแค่แล้วก็แล้วมี
อ่ะร้องเพลงฮิปโปได้ไหม
ฮิปโป
ค่ะหนึ่งสองสามไปฮิปฮิป
ฮิปฮิปฮิปโปโหมาตาใหญ่เดินเอยอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอุ้ยอ้ายลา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 
ฮิปฮิป
ฮิปฮิปฮิปโปโหมาตาใหญ่เดินเอยอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอุ้ยอ้ายลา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 
มีอีกไหมคะอ่าเพลงไก่ย่างได้ไหม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะลงไม่เสียบอ่ะมันจะลงไม่เสียบ เสียบตุกซ้ายอ่ะเสียบตุกขวาร้องจริงจริงร้องจริงจริงร้องจริงจริงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะลงไม่เสียบอ่ะมันจะลงไม่เสียบ เสียบตุกซ้ายอ่ะเสียบตุกขวาร้องจริงจริงร้องจริงจริงร้องจริงจริงอ่ะ
เอาเพลงอีกเพลงเพลงสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดแล้ว เอาเพลงเก่งกระเด้งหนึ่งสองสาม
เรามี
เก่งกระเด้งไม่ใช่เหรอ
ไก่กระเด้นสีเหลืองกระเด้นสีม่วงกระเด้น
ใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ
เป็นกำลังใจให้พี่เลิฟด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากพี่เลิฟนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บายจุ๊บ
จุ๊บ